กับสวัสดีพี่น้องพบๆยินยินดีตอนรับเข้าสู่ชสองกองล่องไรเชนเอาไแล้วมันนี้มาเรื่องเรามาเล่าเลยพี่น้องมีแขกรลับเชิญนมามาเก็บหอยดแต่เก็บหอยกับบ่อดบ่อดเจอกันกมาอยางใ,ใหญ่เลยพี่น้องลงงมเลยโอ้มีปูมีป่ามียังกับบุหงเนาะว่าเขามาบ่อดหลายเรื่องเลยเขามาในส่วนลงงมเอาหอยเลยจากงมหอยงมป่า่นองมากันยังบุหงเรื่องหูลาวยังเลย ยายชิดไปสอบถามว่าพี่น้องจักมาทางใดบางเรื่องเรา,ลาเลยบอกแต่ว่าเจ๊อัมาลาบอกมาว่าสัน่นเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่น้องเอ้าเป็นอะไรือบอกกระถังมาซักกระสอบคือบอกกระถังนะไมาใส่ถอกักกระสอบเอากระสอบยอดไปใส่กระถังบอกระเดี๋ยวกับอ่อน เอากระถางมาถอดสกัสอบตั้งกระสอบ,สอบไว้นักโทษฮะทาาจะแตกตายโลดบานโอ้ยมาทางใหนบ้านเลยฮะของใครก็เริ่มเจอรวยรวยเออเขาเออรวยฮะเออโอ้พคนวานอะไรฮะ อยากทิวหอยในฝ่ายเนี่ยเด็กนลลางเห็ดเลยเออลเแล้วอเจ้าไปเรียนอาหารเออเรียนอาหารเป็นพี่น้องเขาป้องเออก็อีมแม่ก็เป็นพี่น้องกันเม่นม่อิตาเรียนนะอ,อิตาเรียน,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 นอเออเรียนอันบ้านบ้านใดนเนาะในดูงั้นเจ้าจอยู่บังได้งั้นเจ้านะ่ะเขมวัดเขมวัดใหญ่ ดมไซไปด้วยไปมีเอยู่ดมไซมอยู่ดมไซพวกใช่ใช่นคาดูขขาดดูขึ้นกอยเห็นาดโอ้มาพันหอยมีพอเพิ่มป่ะีเอาเยอะหนมเวลาลูกจะคตแล้วจ้ะเยที่ได้แฝดช่องแดช่องอโอ้นานังใหญ่เลยเพ่ผวแดะกะ็ดกปใหญไปแล้วกระเด็ดกด็ปีหนึ่งเดือนฮะปีหนึ่งก็หนึเดือน เออนั่นเนาะธนาก็ใช่ขันมาเอาบานีใชเ่เอาเอาขึ้นั้งตัวน้อยมาได้บานีคอยอ,อ,อยากปราบมันห่วยหักอัหกนหักเจ้ามาเน่ยเจ้าต้องมาหาข่อยสะก้อนบานีออห่างมันบวจักทีแ <c ười> กท่แล้วเมียเจ้าสิห่างเด้อเราบวบบว่านับไปสี่ <c ười> หาหลังนะนะนับไปเออสี่หาลังไปเลยคันคันคันบวมาหาข่อยเลยเพว่ข่อยก็ยันว่าโจรว่ายังมาเลยห้วย กเ็เอื่อนฮะจ้าไปใช้คอเด้อมอยบ่บ่มันมันมีคนลังเทียน,ฮนเฮาเลี้ยงป่าเลี้ยงยังได้ยันเขามายัานนะัะใครโย่เจออ้ายังไปขอบเมียขอ่อยามา,ยามายัะบอกบอกเห็นขอ่อยห้อยไผมาสิวะ <laughs> ถ้าเอาห้อยนะั่นอยากให้เอาไปเบิดเ้ดด้วยตัวน้อยน้อยน้ำแห้งกินเข่าเลยเจ้าจะไปปล่อยลงให้หน้าเด้อคัดปล่อยใช่น้องชุบน้อยกับครับอ,อ๋อชุบมันนทำฉันบอผมมึงขันจะมีน้องเลยถอดไว น้องโม่ใหญ่นะน้องกระดัมแข่งคือเก่านำโอ้โหอาซจะปุ่มมือขอเจ้ามันเบิร์ดได้นี่ไหนนั่นมันคอยไล่ไล่ถิ่มหนึ่จะน่าเบิร์ดได้นีใช่ชอบใช้หมือใชมาเอาไปบ๊อบบ้างมึ้งฝ่าชีฝ่าชีแนนอย่างเด้มอาจ้ามาเอาคอะบูมีน้องข่อยนะครับมีน้องข่อยจะมาปล่อยจะต่เอาตัวใหญ่มากินอีกมือไม่นี่มือในวันยังวะประหัดประหัสเนาะระหัดในช่องวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์พอดี เพราะว่าคอยซีกป่าออกเบ้านอะไรยังให้เจ้ามากวนเอพราาะว่ยแรงมากเลยมันจัด่าเออแรงก็ได้เจ้ามาอลไมาหาคอยก้อนอย่างคอยปอยู่เพราะว่าคัดคัดมึงมีคนหรือขอไปยากให้เขาต้องมีคนเขาไปอันนี้เราก็ต้องไปเคาะคอยซีก่อนเพราะว่ามันคนขอคนเขาเลยต้องแล้วเบิ่งว่าหยันนั่นนี่ไม่บอกเจ้าก่อนไปทำมีอาจาได้ในวงจักรตาโบเห็นนะวะเจ้าโบเห็นโบชวนเราโบเห็นนะวะกินรสจัดไปทชาภาพเลยน้ำภาพ ไอไส้่นานไอเล่พี um ่เด้ยแล้วหงยบกหงายนี่แล้วอ่ะเขาหรอคือพอเห็นไผ่ถ่าโดนโดนเอาเลยก็จะมีคนมาเอาหอยคนว่ะอันอีอัมมาลาว่าอันมาออัมมาลาบอกว่ามาเอาหอยว่ะใส่คือพอเห็นถ่าโดนโดนหอยเมื่อเมื่อเลกลับมาเอาใหม่มาต่อนี่จะชัดไปโขงหงายตัวเอกนะหงายเล็กแต่ผูกหัวยใหญ่นี่จะหงายโขงไปแล้วหงวยหน่อยขนาดว่ะ หอยมาทิ้งานยูทูปเข้ามาทางดิ้นเด้อเหลายหอยมันตัวใหญ่มันจะเลือดมันมีแต่ตัวน้อยคือแล้วมันลงรีช่วงก้อนนั้นโอ้คนมาเอาเขาไปเอาใส่ไปสอบั้างไหลายแล้วมันกินเข่าได้ปลาซิวะอยู่บนหญ่มันกินแด้วปลาซิวเลยปลาซิวะนะถ้าเขาไปเอาอยู่ในหางกระปูมันก็กินหอยบนหน้ายังเล้วปลาตายถึงรีต้องกันมันกัดมุ่นเมื่อไหร่มันกัดเห็ดเมื่อไหร่ถึงรีเลยฮะ เออมันสิบาตแขงองเอาเมื่อไรเห็นอะไรกินหอยนะก้อยบเห็นอะไรก้อยดิบบ่ก้อยดิบแ้วเขาเห็นอะไรเขาเห็นอไรก้อยดิบเ็นน้ำิอันหอยดิบเมนไกินดิบเลยโอ้ันนันบ่กินได้เชื้อบ่มันพวกข้าวบ่บ่ได้ล้างน้ำสองน้ำแล้วก็หาน้ำ งข้าวมันออกเลยเออเอาต่หัวมันเอาต่หัวจิมตามออกมันออกตามเนาะตามออกขันแล้วขันสมบูรณ์แบบนี้สมบูงนาวกับขันมุอแดงให้ขันคักโอ้นั่นนั่นบ่ขันเดืดติดรายการพักห่อบ่ให้เราได้พักห่อก็ได้กินกับวเจียวน่ะโอ้นั่นอันบ่ใช่กินดิบเฉยบ่กินดิบเฉยอุ้ยพอไปเอามานี่เขาเอาหลายคนนี่ได้เขากินดิบที่นี่แถวหนึ่งถอยได้ฮะพ่อยกินดิบนะเอานั่นอ่นบ่ข้าวต้มเพิ่งอยากหยาบเอาอีเดียวคนละเรื่องอีกเลวเนาะ มันสูตรมันนั่นไปจังโอ้กินดิบไ้เฉยของกลีนี่โอ้คันจบงนานูนใหม่นตั้งใมันยืมอเงี้ยแล้วบอกพวดกันฉีดันงูหุ่นอะเอนงวนะเออเขนนันตัหืเล่ถือชมนะโอ้แดงชมให้แห้งงเงี้นั่นนั่นอเขนตโอม่ใหญ่มันแห้งทากับปั้นน่ข้แต่ขาวแบบ ขั้นขั te, ้นชมกินดิบเลยืด้งวะฉันก้อยดิบก้อยดิบก็เคยก้อยบ่เออหอดิบก็ก้อยอยู่เอาหน้านั่นมั้ยแู่ยจะถอยปวดปวดมือหยาบไดปโมข้าวบ่บ่โอเชืหนาก้อนสีลองเมึงกันจะลองกินเลยจะสามหน่วยสี่หน่วยกันบ่มีมูอบอกกล้ากินนกเสี่ยวกินดิฟต้องให้มูอเฮ็ดให้เพิ่งกินแล้วมันจะขาดเนาะ คนบ้านกันเขากับุกากินบุลลองกินหมูหยามบานซ้ำกับจับจิโร่รถบอกออจิโร่ลแล้วเคยกินดิบยอะเนี่ยจิโร่เนี่ยมันกันมันขั้นชมคักยุบ่เนี่ยพี่หอยดิฟนี่โอ้อยจะบอกเคยดิยังแข็งคอยยังแล้วขันหมูเหตุใ้กินแบบนคนหลายหลาคนละคดสองคนเนี่ยมันก็กินบุลงอีกแล้วอย่โอ้มีขั้นสมที่กินดิบโอ้หอยเชลลี่บุก่าบลายน้อยของเกันอยู่คนเดียวกันโอ้ยบุกาดอกยา ยันบกกระเซียงมันมันแขงคอใครมูเห็นีกินแล้วบุเห็นแล้วใครเน่ยเนี่ยอันตันเล่นบ่เออันตันยุทา์รวูวเข้ากันเลยเขากันบวกกับเจ้าพีดิบนั่นน้องหอยชลลีเนาะ ไข่ไข่จะป่าบแล้วอย่ามันมันเลี่ยงป่าบุได้มันเลี่ยงป่ามันบอนะมันบกเกิดมันบกแพลบัวยังบกแพลหอยหอยกินจนเบิดเจ้าไปเอาเบอร์โทรอยู่ได้หนาโหลดข่มาเจ้าเมื่อกายไปัาเจ้าจกมาต้องโทรหาข่สะก้อนจะข่ยบยู จ s s s well. ักแล้วมันเป็นบางมืออันนีลังเท่อมันแบบว่าลังเท่อเขาว่างตอนเช้าตอนแรงเขอบไปทั้งไม้ก็มือนี่ไงตอนแรงสิไปทั้งไม้อีกมันเออโทร้มือนึงที่ว่าเมื่อเอออยากแปะอ่อเก็บหอยน้ำเด้อเออจังโทรมาหาแต่กันแรงวันที่จิโทรมาเออแล้วแหละหอยยำโมยู่มันต้องเท่อวาวางบ้างมันอันนั้นก็ได้วันเช้าวันทิดก็ได้ฟังเบิ้งวันทิดวันตลาด โอ้ยเอาฟิกก like ัตในเร no ื่องรถก็มากหลายคนมาเก็บหอยนี่คักเลยนี่เหียเก็บอย่างไครับไปเก็บไปเลยเก็เสียเวลาส่วนของถั่วโมฮันหัเบื่อมมาบ่เบื่อมมาเพื่อนคือว่าหล้ยคนก็เมื่อยคนกันเหงาคนกันเหงาไปเก็บมาเดี๋ยวไปขายคนเดียวอีกเหงาเลยอเามาเนี่ยตะกี้ก็ขายแล้วเอาออกมาแล้วเมื่อยเลยมันไปเลยมันราคาโมแพง รถล,ละหาบาทสิบ,บาทพกคบคุมคาน์นมันจับส่งรถไปตู้เอารถแล้วนีว่ตอกเออน้ำมันบวกแพง,องพ,งพอะไปพอมาไปนี่มือนีล่ลิตรละชาพัน<ะ>เพื่อชิคายห้อยได้ชาวกับไล่ชาวพันนี่ห่วยตาตีได้บัดห้อยมันลายรลายนี่มันถือเด้ ถอกนี่แหละจะนอนก็น <c oughs> ใส่เครื่องจักร่องเื่องแล่นรถไปตู้เอารถงอวยคือเราคือบ่อทั้งมาถอกใส่กระสอบว่าไปว่าเอากระสอบไปแล่นไปหาทางวย <c oughs> ไปหดทั้งที่เลยคันหน้าใหญ่บมต้องญาตาิหรอก ลลาายปีแแ้วนนฮักก็เฮ็ดปีกี่เดียวนี่แหละปีนี้แล้วป, ations, ปีนี้เป็น er ที่สองแล้วนี่กำลังเกี่ยวโอ้ร้อยปลายสอบร้อยปลายสอบร้อยปลายสอบไปไปดอกรถยังแห้งอยู่รถอยที่ผู้เดียวป้พ oh, ี่น like ้องทั้งน่าดูพี่น้องเอา อ้อยเฉลี่ยไปพี่น้องพี่น้องคลิปนี้จะดำลาพราจาักร้ปพี่น้องแขกไปกระเมือเรบร้อยเลยอ่ะพบพ่อกันคลิปใหม่พี่น้อง,ออนะอออองสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีไปแล้วเต็มสอบฟรีเลยอือพี่น้องท่านมาดู